เซรั่มชามัทฉะเพื่อผิวขาวใสและลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนรอยสิวนะคะ สูตรนี้ทำให้ผิวขาวใสค่ะ สูตรนี้นะคะ มัทฉะนี้ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการเกิดสิว ช่วยลดรอยแดงบนใบหน้านะคะ ช่วยลดปัญหาของตาคล้ำนะคะ ช่วยเสริมสร้างกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้ขาวใสและควบคุมความมันบนใบหน้าค่ะ อ่าเราต้องการชามัทฉะนะคะทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ หาโหลแก้วที่สะอาดมาค่ะสำหรับตัวน้ำมันสามารถทำมากได้เพราะสามารถเก็บได้นานเป็นปีแค่เก็บให้พ้นแสงแดดแค่นั้นเองนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราใส่มัทฉะลงไปในโหลแก้วแล้วก็เติมน้ำมันลงไปค่ะ วันนี้แขกสกัดด้วยน้ำมันอัลมอนด์หวานนะคะ ใส่ไปให้ท่วมชามัทฉะที่อยู่ในนั้นแล้วก็คนผสมค่ะสำหรับตัวน้ำมันนะคะ คุณสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือว่า oil ประกอบ olive แทนได้นะคะ จากนั้นนำภาชนะมาแล้วก็รองด้วยผ้านะคะ กันภาชนะของเราเป็นรอยนั่นเองค่ะ แล้วก็วางโหลแก้วน้ำมันลงไป จากนั้นเติมน้ำใส่ลงไปในภาชนะเลยค่ะ อย่าลืมปิดฝาโหลแก้วนะคะ ปิดไม่ต้องสนิทนะคะ วางปิดไว้เฉยๆค่ะ เติมน้ำลงไปให้อ่าเกือบท่วมโหลแก้วน้ำมันในนั้นเลยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนำขึ้นตั้งไฟค่ะ เราจะเราจะสกัดบนเตาไฟแบบนี้สองชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าใครมีเวลามากสกัดมากชั่วโมงกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมคนกระตุ้นน้ำมันในโหลแก้วเป็นระยะเป็นระยะนะคะ ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ในน้ำร้อนที่นิ่งที่สุดนะคะสองชั่วโมงนะคะ เมื่อครบสองชั่วโมงแล้วนะคะ ได้สีที่สวยงามมากๆเลยนะคะ จากนั้นปิดไฟค่ะ ยกโหลแก้วน้ำมันออกจากในภาชนะน้ำร้อนนำมาวางพักเอาไว้ให้เย็นนะคะ วางพักเอาไว้ให้เย็นดีก่อนนะคะ เมื่อเราวางพักไว้เย็นตัวดีแล้วจากนั้นเรานำมากรองค่ะ เพราะเราต้องการให้ได้น้ำมันที่สะอาดดีนะคะ ใครจะกรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีกระดาษทำครัวแบบนี้ก็กรองด้วยกระดาษทำครัวจะได้น้ำมันที่สะอาดดีนะคะ เทน้ำมันลงไปให้หมดเลยค่ะ วิธีกรองนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีบีบเค้นเอาน้ำมันออกมานะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีเศษผงของชามัทฉะหลุดร่วงลงไปนะคะ เราก็จะกรองให้เขาค่อยๆหยดแบบนี้ลงมานะคะ หยดหยดแบบนี้ลงมาใจเย็นๆปล่อยวางทิ้งเอาไว้เลยค่ะ เมื่อเรากรองได้น้ำมันที่สะอาดดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันสวยน่าใช้แล้วก็มีกลิ่นหอมของชามัทฉะมากๆค่ะ จากนั้นเติม oil tea tree ลงไปค่ะ อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด หยดค่ะ tea tree oil นี่ช่วยลดการเกิดสิว ลดเลือนจุดด่างดำบนใบหน้า tea tree oil ช่วยทำความสะอาดรูขุมขนอย่างล้ำลึกเลยนะคะ เป็นสูตรที่ดีนะคะ ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าให้เรานะคะ สูตรนี้จากนั้นเติมวิตามินอ ีลงไปอยู่ที่ประมาณเกือบ ยี่สิบ หยดหรือ สอง แคปซูลนะคะ ท่านผู้ชม วิตามินอ ีก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยทำให้ผิวดูอิ่มน้ำเปล่งปลั่งไม่แห้งกร้านนะคะ เป็นเกราะป้องกันให้ผิวของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนเราก็หาขวดนะคะ หรือว่าขวดที่มีแบบหยดหยดบีบหยดหยดนะคะ สะดวกในการใช้หรือว่าขวดทึบแสงได้ยิ่งดีนะคะ ใส่เซรั่มเอาเก็บไว้ใช้ค่ะ เซรั่มสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ดีนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ทำให้ผิวขาวใสนะคะ ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้านะคะ ช่วยลดรอยแดงรอยดำของสิวที่เกิดจากสิวนะคะ ช่วยลดการเกิดสิวค่ะ เซรั่มสูตรนี้สามารถใช้ได้ทุกวันทั้งเช้าและเย็นนะคะ ท่านผู้ชม เก็บให้พ้นแสงแดดนะคะ ถ้าใครเก็บขวดใสแบบนี้หากระดาษฟอยล์หรือว่าเก็บในตู้ทึบแสงนะคะ ท่านผู้ชมไม่ให้โดนแสงนั่นเอง วิธีใช้นะคะนำเซรั่มสูตรนี้นะคะ ทาก่อนนอนทุกวันเลยค่ะ สามารถช่วยลดรอยคล้ำรอบดวงตาได้ด้วยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ ทาไปแล้วก็ลูบไล้ให้เซรั่มของเราซึมเข้าสู่ผิว และคุณยังสามารถใช้ในตอนเช้าได้ด้วยนะคะ ก่อนทาครีมตัวอื่น หรือว่าก่อนแต่งหน้าสามารถทาเซรั่มสูตรนี้ไปได้เลยค่ะ ใช้ทุกวันนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ